กาญจนบุรี ฝากเตือนประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวัง น้ำมาเร็วมาก หวั่นสะพานอุตตมานุสรณ์พังซ้ำ เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จิตอาสา ผู้ประการเรือนำเที่ยว และเจ้าหน้าที่ เร่งเก็บกิ่งไม้ ท่อนไม้ และขยะจำนวนมากที่ลอยมาติดตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ หลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีติดต่อกันหลายวัน เพื่อป้องกันสะพานไม่ให้เกิดความเสียหาย จากเหตุการณ์ที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ติดต่อกันมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์ โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลไล่โว่ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำซองกาเลีย จนส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำซองกาเลียสูงขึ้น และมีกระแสน้ำไหลแรงขึ้น จนพัดมาท่อนไม้ กิ่งไม้ เศษสวะ รวมทั้งขยะจำนวนมาก ไหลลงมาในแม่น้ำ และพัดมาติดกับตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ หรือสะพานมอญ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี ทำให้วันนี้ ชาวบ้าน ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยว จิตอาสา และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม เข้าไปทำการผลักดันขยะที่ติดตอม่อสะพานให้ลอยพ้นไปจากตอม่อ เพื่อให้น้ำไหลผ่านไปได้สะดวก เพื่อป้องกันสะพานไม่ให้ได้รับความเสียหาย ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูฝน ด้านนายสุทธิพร ศรีวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรีกล่าวว่า จากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมา ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำซองกาเลียสูงขึ้น ทำให้มีเศษไม้ เศษกิ่งไม้ รวมทั้งขยะจำนวนมาก ลอยมาติดตอม่อสะพานไม้อุตตมานุสรณ์ หรือสะพานมอญ ทำให้ผู้ประกอบการเรือนำเที่ยว และประชาชนบ้านวังกะ หมู่ที่สอง เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม จิตอาสา ได้ช่วยกันนำเศษไม้ออก เพื่อป้องกันสะพานพัง เช่นหลายปีที่ผ่านมาขณะที่ระดับน้ำในลำห้วยโรคี เขตพื้นที่ป่าทุ่งใหญ่ ระดับลดลงแล้ว ในเช้านี้ยังไม่น่าห่วง ได้กำชับให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก หากพบให้รีบแจ้งโดยด่วน เพื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ได้ช่วยกันเฝ้าระวังระดับน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเตรียมรับมือกับอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เนื่องจากในพื้นที่ตำบลไล่โว่ ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ยังคงมีฝนตกลงมาในช่วงนี้ และน้ำก้อนนี้มาเร็วมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ได้พบบุคคลที่ใช้นามว่า พี ยู เอ็น ยู บี โอ เอ็น จี นำคลิปวิดีโอขณะเดินลุยน้ำสูงระดับหน้าอก มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งคลิปดังกล่าวค่อนข้างสร้างความระทึกให้กับทุกคนที่ได้ดู โดยได้ระบุว่าการเดินทางเข้าบ้านวันนี้ เดินลุยน้ำสิครับ รถมอเตอร์ไซค์จอดทิ้ง น้ำลดแล้วค่อยไปเอา ดีหน่อยที่ติดไฟฉายไว้ในกระเป๋า ใครจะเดินทางเข้าออก ซึ่งเป็นคลิปที่ถูกโพสต์ไว้เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ซึ่งที่ผ่านมาเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่มาโดยครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงส่งผลให้บ้านเกาะสะเดิง เป็นหนึ่งหมู่บ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี ประกาศให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง ดินโคลนถล่ม และน้ำท่วมทุกปีเมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน